สวัสดีครับ พบกับเอมี่อินทผลัมลำลำลำ วันนี้ก็อยู่ที่สวนอินทผลัมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันที่25ธันวาคมวันคริสต์มาส ก็ตลอดยาวตั้งแต่วันนี้ไปถึงปีใหม่อ่ะก็เริ่มมีคน จัดปาร์ตี้ขึ้นเพลงอะไรกันแล้ว ก็เรื่อง สุราเมรัยกินระยะเป็นระยะ <laughs> ก็ ระวังกันบ้างนะฮะ แล้วก็โควิดอีก คือให้ระวังทั้งโควิดทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางท้องถนน ก็เราไม่ชนเราเขาก็มาชนเราอ่ะ ก็ไปอยู่แค่นี้แหละ เราไปชนเขาเขามาชนเรา ก็เดี๋ยวตลอด ช่วงปีใหม่เนี่ย ปีนี้น่าจะไม่คืนเคงเท่าไหร่ เพราะว่าโดนโควิดด้วยอาจจะโดนสั่ง บางสถานที่โดนปิด อาจจะต้องกินตามบ้านตัวเอง ก็ไม่เป็นไรเนาะกินแค่ที่บ้านตัวเองเนาะ ถ้าโดนนะถ้าเขาประกาศให้ กินที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปกินที่สถานที่ที่เขาให้มีเหล้ากินอ่ะ ถ้าเขาประกาศอย่างนั้นนะ ก็ให้ความร่วมมือกันหน่อยเพื่อโควิดจะได้ ไม่เป็นมากกว่านี้ สถานที่เขา ไอ้พวกกินเหล้าพวกอะไรเนี่ย กินที่ไหนก็กินได้ทั้งนั้นแหละใช่ป่ะ มันขึ้นอยู่ว่ากินที่ไหน แล้วก็ให้ความสำคัญกับไอ้ที่นั่นที่มากแค่ไหน นั่นแหละมันอยู่ตรงเนี้ย บางคนกินตามบ้านไม่ได้มีเฉพาะคนแก่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวคนละคอ อันนี้ก็ นั่นแหละก็ถือว่า เราไปนั่นกับร้านค้ามากเกิน ที่จริงแล้วกินที่ไหนก็ได้ใช่ปะ ก็ขอให้ได้กินอ่ะกินที่บ้านก็ได้ที่จริงอะนะ ส่วนอากาศหนาวปีวันเนี้ย ก็เริ่มโอเคแล้วเริ่มไม่หนาวแล้ว ที่จะไม่โอเคก็คือสถานการณ์โควิด ตอนนี้ก็ต้องดู การ แถลง ของใครบางคน ก็จะช่วยกันนะ คนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นหวัดน่ะ กักตัวตัวเองไว้ก่อน เริ่มไม่ดีอะไรอ่ะกักตัวตัวเองให้หาย อาจจะไม่ให้โควิดหรอก แต่ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและเพื่อนฝูง แล้วก็ สถานที่ที่ปีใหม่จะได้เคาน์ดาวน์กัน สวดมนต์ข้ามปีกันอะไรเงี้ย ก็จะช่วยไป บางคนชอบสวดมนต์ข้ามปี ไปตามวัดต่างๆสถานที่ต่างๆที่เขาจัด ก็ปีนี้ก็ สวดข้ามปีที่บ้านกันไปก่อนเนาะ ถ้านะ ก็ถ้าสถานการณ์มันโอเคไม่เลวร้ายก็อาจจะได้ไปสวดมนต์ข้ามปีที่ตามสถานที่ต่างๆที่เขาจัดกัน มันก็จะเป็นแบบ ก็รู้กันอยู่อะ สำหรับเอมมี่วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ ในวันหน้าในคลิปวันต่อไปสำหรับวันนี้เอมมี่สวัสดีจ้าบ๊ายบาย